สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูลุลาอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้มาดูกันเลยค่ะ ว่าหัวข้อการเรียนรู้ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อการเรียนรู้ นักเรียนช่วยคุณครูสังเกตคำต่อไปนี้ และร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ โบ บอโอ โบ จิงโจ้ จออิงอจิง จอโอโจไม้โทโจ้ จิงโจ้ ปิ่นโต ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต ข้าวโพด ขออาวอขาว ไม้โทข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพด เอ จากคำศัพท์ทั้งสี่คำ คำว่าโบ จิงโจ้ ปิ่นโต ข้าวโพด นักเรียนลองสังเกตคำเหล่านี้ดูนะคะ คำเหล่านี้จะนำพานักเรียนไปสู่หัวข้อการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ หัวข้อการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ สระโอหรรษา เพราะว่าคำศัพท์ที่เราอ่านไปก่อนหน้า เป็นคำที่ประสมด้วยสระโอค่ะ เรามาดูความรู้เรื่องสระโอกันนะคะ สระโอ เป็นสระเสียงยาว ออกเสียงว่า โอ สระโอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่น โบ บอโอโบ โหล หอลอโอโหล ต่อไปเรามาดูวิธีเขียนสระโอกันนะคะ วิธีเขียนสระโอ เริ่มต้นเขียนหัว จากเส้นบรรทัดล่าง แล้วลากเส้นตรงเลยเส้นบรรทัดบนไป ประมาณครึ่งบรรทัด จากนั้นลากเส้นโค้งไปทางซ้าย ยาวพอประมาณ แล้วลากวกกลับขึ้นด้านบน ตวัดโค้งเป็นหาง ตามลูกศรดังนี้ค่ะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียน อ่านสะกดคำสระโอ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่าโต คำว่าโตจะประกอบด้วยพยัญชนะต้น กับสระโอค่ะ สะกดได้ว่า ตอโอโต คำที่สอง คำว่าโม คำว่าโม ประกอบด้วย พยัญชนะต้น สระ และก็วรรณยุกต์ค่ะ สะกดได้ว่า มโอโม ไม้โทโม คำที่สาม คำว่าโผล่ คำว่าโผล่ จะประกอบด้วย พยัญชนะต้นสองตัว คือตัวผอผึ้งและตัวลอลิง หรือที่เราเรียกว่าคำควบกล้ำค่ะ และประกอบด้วยสระและก็วรรณยุกต์ค่ะ คำว่าโผล่สะกดได้ว่า ผอลอโอโผล ไม้เอกโผล่ คำที่สี่ คำว่าโรง คำว่าโรง ประกอบด้วย พยัญชนะต้น สระ และก็ตัวสะกดค่ะ คำว่าโรง สะกดได้ว่า รอโองอโรง ต่อไปคุณครูจะพานักเรียน ฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระโอนะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ไปกันเลยค่ะ ประโยคที่หนึ่ง โอ่งใบนี้ใหญ่โตมาก นักเรียนจะเห็นได้ว่า ในประโยคนี้ จะมีอยู่สองคำ ที่ประสมด้วยสระโอนะคะ คำที่หนึ่งคือคำว่าโอ่ง คำที่สองคือคำว่าโตค่ะ ประโยคที่สอง พวกเราชอบไปโรงเรียน นักเรียนจะเห็นได้ว่า จากประโยคนี้ มีคำที่ประสมด้วยสระโอหนึ่งคำ คือคำว่าโรง รอโองอโรงค่ะ เรามาสรุปความรู้เรื่องสระโอที่ได้เรียนไปในวันนี้นะคะ สระโอ เป็นสระเสียงอะไรคะ ใช่แล้ว สระโอ เป็นสระเสียงยาว และสระโอ จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้าที่ 42 และฝึกอ่านออกเสียงคำสระโอ ในชีวิตประจำวัน จากหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้าที่ 42 หัวข้อที่ 1 ค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ และก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ